สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่น Minecraft กันนะครับ EP 1 ไป จะมาเล่นกันในโหมด Survival นะครับ ระดับ Normal พอ เอาระดับ Normal พอ เล่น Hard ไม่ได้ เดี๋ยวตาย ตอนขุดเหมืองแหละ เดี๋ยวตูจะตาย ใช่ครับ ผมไม่ได้ซื้อของแท้ แต่ทุกคนอาจจะเห็นเป็นของแท้ แต่ผมไม่ได้ซื้อของแท้มา คือไม่ได้ซื้อแหละ เป็นตัวฟรี เป็น Minecraft ก๊อปเป็น Minecraft ก๊อปก๊อปฟังผมนะก๊อปไม่ no แท้ no แท้ก๊อปนะครับ โอเค จะเป็นยังไงนั้น นี่ โอ้นี่ครับ มาครับก๊อปของแท้เลยดู ดูโอ๊ะเหล็ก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 ตรงนี้มีวัวและด้านล่างนี้ของผมเหมือนผมเห็นอะไรนะ น้ำโอ้โหมาครับของนี่มันของแท้เลยนี่หว่า โอเค อย่าไปเสียเวลามากกับวันแรก วันแรกเราตื่นมาถึง เราต้องทำอะไรก่อนครับทุกคน basic basic ในการเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด มาถึงกูก็ต้องตัดไม้ครับถ้ามึงไม่ตัดไม้ มึงก็ไม่มีอุปกรณ์ เพราะว่าผมคือวัยรุ่นทำอุปกรณ์ ทุยต้องทำอุปกรณ์อย่างน้อยเลยครับจ้าเลยครับจ้าอีกดอกทำไมมันหันเร็วมากเลยเนี่ยทุกคน ดอกเอ้ยมันหันเร็วใช่ไหมโอเคตัดตัดไม้ตัดตัด มันเล่นกับเพื่อนได้บอผมลืมไปนะ ตอนนี้มันใน Minecraft อ่ะ มันมีโหมดวิญญาณเลยด้วยเอาไว้กินสัตว์มาเล่นหรือเปล่าวะ ผมเล่นไวกี้วิสาดอยู่เป็นแบบของ Roblox อย่าไปพูดถึงมันเลย Roblox เข้าเรื่องใน Minecraft ของเรากันต่อคือแม่วัว ไอ้วัว ถามไม่ตอบถามไม่ตอบจงมาเป็นอาหารของวันนี้ นี่อ่ะโอ้ยหันเร็วมาก ผมไม่อะไรนะ ผมไม่ชินอ่ะ เวลาทำอาหารเร็วๆ ผมแม่งไม่ชินเลย ผมต้องมีปรับอะไรหน่อยแหละ ตัดไม้ทำลายป่าโอเค ไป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 เราจะไปไหนดี โอ้ขี้แตก แผกหวายน้ำ ในวันแรกผมแม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะเนี่ย ว่ายน้ำเล่นอยู่อย่างเดียวไปหาทำเลสร้างบ้านดีๆ ผมเกลียดป่า dark oak มาก รู้ไหมทำไมผมถึงเกลียด ทุกคนอาจจะชอบแต่ผมเกลียดมาก ผมชอบที่โล่งๆอ่ะ ผมชอบสร้างบ้านแบบว่า ที่โล่งๆ มันก็โล่งเกินไปเปล่า นั่นน่ะ นั่นมันโล่งเกินไป ผมชอบโอ๊ะ เหล็กมาก โอ๊ะสำหรับการเปิดแมป ผมชอบที่โล่งๆแบบมีป่ามีดินอะไรด้วย ไม่ใช่แห้งๆแบบโล่งแบบนั้น ไปงั้นผมตัดไปเลยก็แล้วกัน เอ้ย โอเคครับ ผมเจอทำเลสร้างบ้านเหมาะๆแล้ว นี่ครับ บริเวณนี้เลย บริเวณนี้เลย โอเค น้ำ ไป ถางดิถางหญ้าถางดินถางแม่งให้หมดถาง โอ้ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าไม่นานป่าด้านหลังบ้านผมอาจจะหายเกลี้ยงไปเลย โอเค มาสร้างบ้านกัน อย่างแรกเบสิกไหมครับดูตรงเอาไม้มาแปรรูป แปร พอเอาไม้มาแปรรูปเสร็จแล้วก็ไปทำโต๊ะคราฟมา1อัน สติ๊ก2อัน โอเค ผมจะคราฟโอ้กูจะคราฟสติ๊กมันทำยี่อะไรเยอะขนาดนี้วะ เอาที่ขุดกับไอ้นี่นะ แล้วก็นี่มาด้วย โอเค โอเค อ่ะฮะ แล้วก็ คืนแรกก็เบสิกการเล่นไหมครับเลย ขุดรูหนู ฟัก จึ๊บจึ๊บจึ๊บบอกเลยนะว่า EP แรกถ้ากูเจอ creeper นะ มันจะเป็น EP ที่สุดท้าย แล้วก็ EP สุดท้ายด้วย ที่กูจะเล่น Minecraft นี่ครับที่ผมบอกว่าต้องการ shovel ด้วย เอ้ยเอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้ดอก ไม่ได้ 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 กูคนเทพ เล่น Minecraft มามากกว่า100 ล้านปี ไอ้ดอกเอ้ย กูพูดอะไรของกูไปเนี่ย ว้าว พูดเหี้ยอะไรกูวางเหี้ยอะไรอย่างนี้วะ กูต้องรีบไปสร้างบ้านดิเฮ้ย ไม่ได้มาพูดเหี้ยอยู่ นี่ตรงนี้ เอาเลยตรงนี้ ตรงนี้ หันไปทางทะเลทราย เจอแอ่งน้ำที่มีปลาร้อยกูแดกอยู่ โอเค พูด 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 EP แรกของกู กูก็จะ เอ้ย ผมพูดแรงเกินไปไหมวะ EP แรกของผม ผมก็จะสร้างบ้านไปเลย ไม่ต้องไปขุดรูหนู นั่นมัน basic เกินไปใน Minecraft นะ แต่ผมอะมันไม่ใช่ basic แล้ว ระดับผม มันต้องแบบนี้ สร้างบ้านเสร็จ งบไม่พอแน่ๆ เชื่อผมไหม แล้วกูจะไปวางเข็มเหี้ย ตัดไปก่อนตอนที่สร้างเสร็จเลยก็แล้วกันนะ โอเค ระหว่างที่ผมกำลังทำอยู่นั้น ผมก็ได้ขโมยท็อตมาปักนิดหน่อย มืดมาก โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา มืดแล้วเนาะ แล้วผมคิดว่าผมจะมาตัดคลิปตอนนี้เลย ไม่ใช่สิ ต้องพูดว่า ผมจะ ขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ก่อน EP แรก สร้างบ้านโง่ๆหลังหนึ่ง โอ๊ย แหลกมาก อย่าแหลกดิ โอเคครับ แต่ EP ที่ 2 อาจจะไม่โง่แบบนี้ก็แล้วกันนะ โอเคครับ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ มันเกมนี้มีชื่อว่า World Survival นะครับ มันเป็นเกมก๊อป Minecraft มาเลยแหละ ไม่ใช่สิ นั่น Enderman ใช่ไหม กูมองหน้าแม่มเลย โอเค ช่างหัวมันนะครับ ตอนนี้ก็ monster แม่งก็มากันและ โอเค โอเค กูว่ากูต้องตายแน่ๆ โอเค ขอวางกระจก แปก นี่ นี่ ตรงนี้ด้วย อ๋อ ตรงกันปะ โอเค นี่ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับกันให้ด้วยนะครับ ก็ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมใกล้จะ 20 sub แล้ว ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ ไม่ใช่สิ กูพูดแล้วกดไลค์นะ ทุกคนก็ต้องกดไลค์ให้ผมนั่นแหละ กดไลค์ด้วยนะ บาย ไปเจอกัน